Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ สาวกชาวร็อกของ Mr. Morgan ทุกท่านนะครับ วันนี้มาสอนเทคนิคหรือว่า รูปแบบการเล่นกีตาร์นะครับ วันนี้เรื่องของ picking ดีกว่า เพราะว่า อันนี้น้องผู้หญิงเขาขอมา บอกว่าอาจารย์ข้าช่วยสอนการ picking ให้หน่อย จะเริ่มต้นยังไงดี แล้ว pattern ไหนที่ ใช้ได้บ่อยๆนะครับ จริงๆการ picking เนี่ย มันก็ไม่ได้มี pattern อะไรมากมายนะครับ อยู่ที่ความพอใจด้วยบางคนก็เล่นไปเรื่อย แต่ผมจะสอน pattern ที่ ฝึกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ ที่ผมฝึกตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับ ก็คือ 3 2 3 1 3 2 เบส3 2 3 1 3 2 เบส เรามาเริ่มต้นกันนะฮะ อันดับแรกจับคอร์ด C ง่ายสุดแล้ว A minor D minor G เราต้องรู้ก่อนครับ C เนี่ยสายเบสคือสาย 5 นะ A minor สายเบสคือสาย 5 D minor สาย 4 และก็ G สาย 6 รู้หมดหรือยังเนี่ย E สาย 6 คือเบส A minor สาย 5 จำได้ไหม D ก็เหมือนกัน D กับ D minor เนี่ยก็คือเหมือนกัน ใช้เบสสาย 4 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ G เนี่ย ก็คือสาย 6 F 6 E 6 คราวนี้ ได้คอร์ดพื้นฐานแล้ว ผมแนะนำจาก 4 คอร์ดแล้วกันนะ อันนี้ก็คอร์ด G นะฮะ แล้วแต่ถนัด จับแบบนี้ก็ได้ แต่ผมชอบจับแบบนี้ เผื่อไว้จับ G7 ด้วย คราวนี้เริ่มเลย เบสก่อนเลย 3 2 3 1 คือ 3 นี่หมายถึงสาย 3 นะครับ เวลาวางนิ้ววางยังไง 3 นิ้วนี่เลย นะครับ ไม่ใช่ชู 3 นิ้วนะ <laughs> แต่หมายถึง 3 นิ้วนี้ อาจจะมีพื้นฐานที่เล่นอย่างนี้ แต่วันนี้ สอน pattern นี้ก่อน 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส นะครับ เบส 3 2 3 1 3 2 เบส สาย 3 นะ 3 2 เนี่ย 3 2 3 1 3 2 ทีนี้3สายนี้ถ้าวางอย่างนี้ได้จะดีนะครับ ก็คือ นิ้วชี้กลางนิ้วนาง แต่ผมเนี่ยบางครั้งผมชอบใช้นิ้วก้อยในการเกี่ยวสายหนึ่งอยู่ที่ความถนัดด้วย ถ้าใช้ปิกล่ะ ก็เหมือนกัน ก็ปิกก็จับแบบนี้ แล้วแต่ถนัด แต่เบื้องต้นใช้นิ้วอย่างนี้ก่อน หัวแม่มือกดลงไป เบสนะครับ 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 นะครับ อ้าวไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับการ picking 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส 3 2 3 1 3 2 เบส ฝึกจนนิ้วเราเนี่ยมันจำวงสวิงได้นะครับ คราวหลังผมจะมาสอน pattern อื่นๆสำหรับการ picking นะครับ วันนี้ เอาแค่นี้ก่อนไปฝึกนะครับ 3 2 3 1 3 2 เบส โอเค ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย